ทำเอาสะดุ้งไปทั้งโซเชียล เมื่อบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลหัวเรือใหญ่แห่งมิสแกรนด์ ที่เพิ่งจะจัดงานกีฬาสีประจำปีให้กับองค์กรไปเมื่อคืนที่ผ่านมาอยู่ดีๆ ก็ออกมาโพสต์สตอรี่ไอจีสีส้มแบบรัวๆ อ่านข่าวต่อบอสณวัฒน์ชาลอตอัปเดตหลังจับมิจฉาชีพได้แล้วยืนยัน พร้อมเอาเรื่องถึงที่สุดเผยแล้วใครบ้างต้องรับผิดชอบ โดยเนื้อหาในสตอรี่ไอจีมีการกล่าวว่า ไม่เคยขออนุญาตจากองค์เปลี่ยนชื่อแล้วสันดานเปลี่ยนการพูดเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ คือการยกย่องพ่อแม่ผมก็ยากจนมาก่อนจากชาวสวนไม่อยากยุ่ง และเกี่ยวข้องเพิ่งจะรู้ว่าแต่อะไรไม่ได้ ถ้าพูดเรื่องพ่อแม่ไม่ได้ขอพูดเรื่องของเธอได้ไหมครับที่ปกปิดมาหลายปี มีศิลปินคนไหนอีกไหมที่ไม่ให้พูดถึงพ่อแม่ หรือภูมิหลังแจ้งวันนี้ด่วน ไม่เคยเอาพ่อแม่เขามาด่าที่พูดคือไม่ให้เป็นวัวลืมตีน แต่เขาไปตีความกับแฟนคลับว่าเราไปด่า เปลี่ยนชื่อก็แย่แล้วเปลี่ยนนามสกุลอีกนามสกุลคือความมงคลของพ่อแม่ที่ต้องเก็บไว้สูงสุด คนไม่กตัญญูต่อวงตระกูลคบยาก ถามว่าใครเปลี่ยนให้ก็ไม่ยอมบอกเลยถามบนเวที หลายคนโยงที่อุ้มทวีพรที่เพิ่งเปลี่ยนชื่อเป็นเชอรินพิบูลชัยศิโรธรต่อมา บอสณวัฒน์สั่งให้เปลี่ยนกลับชื่อเดิม ล่าสุดอุ้มทวีพรได้โพสต์ข้อความตอบกลับว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ไม่รู้ว่านั้นเป็นแค่เรื่องชวะเล่นเพื่อสร้างความสนุกของงาน หรือเป็นการตำหนิจริงๆจากพี่นะคะ แต่หลังจากนี้พี่ย่าเอาพ่อแม่ของอุ้มครอบครัวของอุ้มมาพูดถึงแบบนี้ ต่อหน้าทุกคนได้ไหมคะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ตัวอุ้มเองรับไม่ไหวค่ะถ้าพี่มีอะไรจะว่าหรือด่าอุ้มด่ามาที่อุ้มได้เต็มที่เลยนะคะ แต่พอเป็นครอบครัวอุ้มอุ้มเจ็บมากๆค่ะ อุ้มพยายามทำทุกวันนี้ เพื่อครอบครัวค่ะพ่อแม่อุ้มอาจจะไม่ใช่หมอข้าราชการเป็นแค่ชาวบ้านเกษตรกร แต่พวกท่านเลี้ยงอุ้มมาอย่างดีมากๆเลยค่ะ อุ้มไม่อยากให้พวกท่านต้องถูกใครต่อใครว่า เพราะท่านทำหน้าที่พ่อและแม่ส่งเสียเลี้ยงดูอุ้มมาเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นการกินอยู่อาศัยรวมถึงเรื่องการศึกษา และเรื่องนี้มันกระทบกับจิตใจทุกคนในครอบครัวอุ้มทั้งหมดค่ะในขณะที่บอสณวัฒน์ได้เข้ามาแคปสตอรี่ของอุ้มพร้อมกับระบุว่า ส่งข้อความมาให้ผมแบบนี้เวลาบ่าย 2ผมส่งต่อให้พนักงานดูอึ้งกันทั้งบริษัท